สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้ผมก็จะพาท่าน มาชมร้านอาหารกึ่งเกษตรนะครับ แบบผสมผสานนะครับ ร้านเสี่ยวเอ้อ ห้อยขานารุ่งขอโทษทีครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านกันนะครับผมไปกันเลยครับ ก็จากเกษตรนักพัฒน์ Channel นะครับ ก็ เห็นว่าทางร้านห้อยขานารุ่งเนี่ยกำลังฮอต
อ๋อค่ะ
อยากรู้ถึงความเป็นมาเป็นไป ยังไงครับถึงได้มาเป็นห้อยขานารุ่ง เริ่มแรกเลย
ก็ไปศึกษาดูงานจากหลาย ๆ ที่นะคะ เริ่มแรกก็จะเป็น ที่บ่อน้ำเนาะเลี้ยงปลาเนาะแล้วก็เกิดไอเดียค่ะ แฟนก็เกิดไอเดีย ทำเป็นร้านอาหารน่าจะ work ก็เลย ลองดูค่ะ
บนพื้นที่กี่ไร่ครับ
ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้5 ไร่ค่ะถ้ารวมโรงน้ำด้วย
อ๋อ5 ไร่
ควบคุมกัน เป็นเจ้าของเดียวกัน
จากข้อมูลเบื้องต้นจากคุณโอ๊ะก็คือเป็นแนวเกษตรผสมผสาน
ใช่ค่ะเกษตรผสมผสานค่ะ รอบๆก็มีทั้งเลี้ยงปลาค่ะ นำปลามาเผามาต้ม ขายเหมือนกัน
เห็นว่าเป็นสร้างงานให้กับชุมชนด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
สร้างยังไงครับ
ขายผักใช่ไหมคะปลูกผักเราก็ รับซื้อค่ะมะนาวผักกาดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาส่งทางร้านได้เลย ก็รับซื้อ
ก็เป็นอ๋อก็คือเป็นที่มาที่เราส่งเสริมเกษตรในพื้นที่
ใช่ค่ะในพื้นที่
พื้นที่
รับซื้อหมดของชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้านของเราเนาะ
ช่วยกัน
ก็เหมือนสร้างงานสร้างอาชีพให้เขาได้มีรายได้ใช่ไหมครับ แล้วเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ร้านนี้ทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ทีนี้ก็เปิดไปรอบนึงแล้วก็ปิดไป อันนี้มาเปิดรอบที่สองค่ะ
เจอ
ได้3 เดือนนี้
เจอคือมีผลกระทบไหมครับช่วงโควิด
มีอยู่นะคะ ค่อนข้างเงียบอยู่แต่ว่าซื้อกลับบ้าน เป็นซื้อกลับบ้าน
อ๋อซื้อกลับบ้านไปขาย
แต่ว่าทางพื้นที่คือมันไม่อบอ้าว มันไม่ไอ้นี่อยู่แล้ว คือมันโล่ง คือมันเป็นส่วนตัวอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่
ครับ ลูกค้าส่วนมากเข้ามา เขาทราบเสี่ยวเออร์นี่จากอะไรยังไงฮะ
จากเพจค่ะ
จากเพจเนาะ
จากเพจแล้วก็ปากต่อปาก
อ๋อปากต่อปาก
ค่ะปากต่อปากก็ มีคนมารีวิวทำคอนเทนต์เยอะอยู่พอสมควร
ลูกค้ามาแล้วได้อะไรกลับไปครับ คิดว่าในมุมมองของเราในฐานะเจ้าของร้านเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าได้อะไร คือเราอะไรให้กับลูกค้า นอกจากมาทานอาหารแล้วเรา
น่าจะเป็น ความสุขไหมคะ กินกันอยู่ในครอบครัวแบบคนเฒ่าคนแก่
เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
ใช่ค่ะเป็นสถานที่พักผ่อนของหลายๆคน ไม่ต้องไปไกลไงคะออกมาก็ใกล้บ้านแล้ว
อ๋อแถว ตำบลนารุ่งเราก็เนาะ
แนวครอบครัว
โทษทีนะครับลืมถามเจ้าของร้านน้องชื่ออะไรนะครับผม
อ๋อชื่อสิริยาพรคงสุบรรณค่ะชื่อเล่นชื่อสองนะคะ
โอเคครับผม แล้ว
เดิน
มีคือยังเลยครับก็รบกวนเวลาน้องนิดนึงเนาะ
ค่ะ
พาเดินชม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค เชิญครับผม
ก็ทางนี้นะคะที่ทำใหม่นะคะจะเป็นแคปซูลนะคะ
อ๋อครับ
ทางนี้ก็ ซุ้มเขาจะเรียกซุ้มอันนี้ก็เป็นแค่
สวยนะครับ
นี่ก็จะเป็นรถไฟนะลืมบอกไป
อ๋อครับผม
original ของที่นี่ก็น่าจะเป็นรถไฟค่ะ
อ๋อรถไฟ
ใช่ค่ะรถไฟก็ขับได้ตลอด
อ๋อ
ค่ะตอนนี้ยังไม่เก็บตังค์ค่ะเพราะว่ายังไม่เสร็จดี
อ๋อครับผม
วิ่งได้อยู่เรื่อย
อ๋อ ครับ
ๆอันนี้ก็จะเป็นแคปซูล
สวยมากเลยครับ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่ครับที่ น้องคุณโอ๊คเขาบอกว่ามาช่วงมืดๆจะได้บรรยากาศที่สวย
ไฟค่ะจะเห็นไฟ
เนาะ คือบรรยากาศโดยรอบดีมากเลยครับแล้วในสระน้ำนี้ได้ข่าวว่ามีเลี้ยงปลา
ใช่ค่ะเลี้ยงปลาเป็นหลักค่ะ
อ๋อ
เลี้ยงปลา
ปลามี
ปลานิลค่ะ
ปลานิล
ปลานิลกับ ปลาช่อน
อ๋อครับแล้วปลาที่เราเลี้ยงเราได้นำมาประกอบอาหารไหมครับ
มาค่ะ
อ๋อครับ ก็คือเป็นแหล่งอาหารอยู่ตรงนี้เลย
เป็นเกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสาน ร้านอาหารอย่างลงตัวเนาะสวยงามมากเลยครับโอ้โห
จะเป็นลูกค้า
ส่วนมากเขาจะมาทานกันในลักษณะเป็นแนวครอบครัว
ครอบครัวค่ะ
อ๋อเป็นครอบครัวเนาะ
เป็นครอบครัว
เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปในสังคมเมืองเนาะสังคมชนบทเราก็ให้ความสุขตรงนี้ได้
ได้ค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องไปไกลค่ะ
ไม่ต้องไปครับ
รับคนละครึ่งนะคะทางร้านรับ
อ๋อมีบริการคนละครึ่งด้วยอ๋อครับเห็นคุณโอ๊ตบอกว่ามีสแกนจ่ายค่าอาหาร
ใช่ค่ะมันจะเป็นรหัส QR code นะคะ
อ๋อครับ
เป็นสแกนระบบสั่งอาหาร
อ๋อครับ
ก็สแกนที่โต๊ะมันก็จะไปขึ้นที่ก็คือเราไม่ต้องเรียกกันไม่ต้องตะโกนเรียกกัน
ไฮเทคโนมากเลยนะครับดึงเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกับ คันที่เนาะชนบทอะไรอย่างเงี้ยครับผสมผสานคือก่อนหน้านี้ที่ดินตรงนี้เป็นที่นาหรือเปล่าครับหรือยังไง
มันเป็นแค่ไร่นาค่ะ
อ๋อเป็นแค่ไร่นา
ปลูกข้าวโพด
อ๋อครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาปรับเปลี่ยนเอา ก็มาขุด
มาประยุกต์มาดัดแปลงมาจากแนวความคิดของเราเนี่ยอ๋อครับ
ก็ เป็นมาทุกวัน
แล้วอันนั้นอะไรครับเหมือนที่กระโดดน้ำ
เป็น บันไดสวรรค์ค่ะ
โอ้ เสียดายไม่ได้มาตอนขึ้นมา ครับ
ตรงนี้ก็มืดแล้วค่ะ
อ๋อครับ
นี่จะเป็นบันไดอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นไปถ่ายรูปค่ะได้บรรยากาศเป็นวิว จะประมาณนี้ ขึ้นไปได้นะคะ ไม่โยกนะคะ
อ๋อเหรอครับงั้นขออนุญาตขึ้น
ลองขึ้นดูนะคะ
โอ้โหเสียว <laughs>
มันไม่โยกหรอกค่ะ ได้อยู่
สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม พิกัดก็อยู่ที่ไหนนะครับ พิกัดตรงนี้ครับ
ตรงนี้อยู่หมู่ 2นะคะ
หมู่ 2บ้านนารุ่งเนาะ ตำบลนารุ่งอำเภอ ศรีขอรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์สำหรับ ท่านใดที่อยากพาลูกหลานมาพักผ่อนหย่อนใจก็ ที่ตำบลนารุ่งนะครับ สวยงามมากเลยครับ มีเห็นว่ามีเด็กฝึกงาน
มีค่ะ มีเด็กฝึกงาน2 คนนะคะ
สองคนคือเรามีแนวคิดส่งเสริมเขาในลักษณะ
ก็ มีค่ะรับ ส่งเสริมค่ะ เพราะว่าน้องเรียนช่างกลอย่างเงี้ยก็รถไฟอย่างเงี้ยช่างไฟก็รถไฟก็ได้ค่ะ
อ๋อ ก็
ไฟทำไฟเป็นระบบช่างกลช่างไฟ
ครับผม
ก็สนับสนุนเด็กนักเรียนด้วยค่ะ
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ สนับสนุนทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
ไปนั่งรถไฟนะครับผม
เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ก็คือมาสุดตรงนี้
ครับ
อ๋อแล้วต้องนั่งกลับไหมอะไรยังไง
นั่งข้างหน้าครับหรือนั่งตรงนี้
อ๋อข้างหน้าข้างหน้า วันนี้ผมก็นั่งรถไฟนะครับท่านผู้ชม เขาจะมีบริการรถไฟ รอบๆมีเสียงรถไฟด้วยนะครับ เนี่ยครับขบวนรถไฟที่ผมนั่ง สนุกดีครับ สวยงามครับ โอเค สุดท้ายก็ ฝากนิดนึงว่าถ้าลูกค้าได้ดูเขาได้ชมคลิปนี้แล้วเขาสนใจพิกัดอยู่ตรงไหนอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อพิกัดนะคะอยู่หมู่ 2นะคะ บ้านนารุ่งนะคะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ถ้ามาไม่ถูกให้ปักหมุดมาโรงน้ำดื่มรุ่งตะวันหรือว่าเสี่ยวเออมันก็จะขึ้นใน Google Map
ก็คือหาง่ายเนาะ
ค่ะหาง่ายค่ะ เดินทางคล่องค่ะสะดวก
อีกทีหนึ่งเปิดบริการให้บริการตั้งแต่
10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ
ถึง
ก็เปิดบริการให้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
เห็นว่ามีบริการร่วมโครงการอะไรมั้งครับ
มีร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ
อ๋อมีคนละครึ่งด้วย
สแกนสั่งอาหาร ค่ะก็ อยากให้มาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันเยอะๆ
ครับมาเป็นลักษณะแนวครอบครัวเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
ไม่ได้มีแต่หมูกระทะนะคะ มีอาหารตามสั่งมี
อ๋อครับผม
ตำยำมีทุกอย่าง
ครับ
ราคาเป็นกันเอง
อ๋อราคาก็ยุติธรรมนะไม่แพง ก็สามารถมาทานกันได้ สำหรับวันนี้เกษตรนคร Channel ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่สละเวลาขอบคุณครับ สวัสดีครับ